เฮ้ย ตกใจเออ <laughs> โอเค
ใส่ตุ้มซื้อหลายๆคน
เอาซื้อให้เพิ่นได้นั่น เอาไปเอาสร้างแม่ โอ้ย
ไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
เลยไปเลย
อ้ายย่า ไปเลยไปสัน ไปเลยไปเลย ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะ เรากำลังเตรียมรถนะคะ ไป ส่งให้ลูกค้านะคะ ที่จังหวัดนครพนมอำเภอบ้านแพงนะคะ อ่ะเดินเดินเดิน หืม คันนี้เราขายไปในราคาสองแสน สองหมื่นห้าพันนะคะ เราก็ส่งให้ลูกค้าด้วย ถอยถอยถอย เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู อ่า รถคันนี้นะคะ อ่าเซียงทิวา เซียงทิวาพัดการท่องเที่ยว แล้วก็จะมาอัปเดต อ่ารถที่ร้านนะคะว่า จะมีคันไหนเข้าบ้าง คันไหนที่ลูกค้ากำลังติดจอง ก็จะมี ลูกค้าติดจองก็จะมีรถสองคันสามคันนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่ามีคันไหนบ้างนะคะ นี่ก็ขับไปเติมน้ำมันนะคะ สวยจังเลย